สวัสดีค่ะ ตอนนี้พิมมาอยู่ที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะคะ วัดที่มีปัญหาเรื่องหวย สิบสอง ล้านนะคะ ก็มากราบขอพร พระแม่นารายณ์เจงเวงให้ เอฟ ซี ที่น่ารักของพิมพ์ทุกๆท่านนะคะ เป็น คำนมัสการนะคะที่อยู่ตรงนี้ค่ะ วัดนะคะ พระธาตุนารายณ์เจงเวง นะคะ เป็นคำนมัสการนะคะ ของวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง สวยมากค่ะ เป็นสถาปัตย์ตั้งแต่รุ่น หลายร้อยปีนะคะ สวยมาก วันนี้พี่มาทำบุญนะคะ แล้วก็มาไหว้พระธาตุนารายณ์เจงเวง พระธาตุพระนางเจงเวงนะคะ อธิษฐานจิตร่วมกับพิมพ์นะคะ ขอให้ทุกท่าน เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ มีเงินมีทอง ประสบความสำเร็จเรื่องงานการหน้าที่ งานที่ขัดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ขอให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีทุกๆท่านนะคะ งามมากค่ะ สวยมาก อยู่ตัวบรรทัดนารายณ์เจงเวงนะคะ ที่มีการลำไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหวย สิบสอง ล้านนะคะ วันที่ สิบหก นี่แหละ สงสัยพิมพ์โดนแน่ๆนะคะ พิมพ์ชอบหวย สี่สี่ ห้าห้า สี่ห้า ห้าสี่ ค่ะ ไม่รู้คือชอบ มีใครชอบกับพิมพ์บ้างไหม ถ้าชอบก็จัดนะคะ <laughs> ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ สี่สี่ห้าห้า สี่ห้าห้าสี่ นะคะ เกิดโชคดีเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ ก็มาเดินหาลอตเตอรี่ด้วยค่ะ ก็มาเดินหาลอตเตอรี่ด้วย เพื่อมีโชคนะคะ เพื่อมีโชคมีลาภ เผื่อฟุกเนาะ สวยมากค่ะ ตรงนี้ละค่ะ ที่นางรำทั้งหลายมาลำนะคะ ที่เป็นข่าวกันนะคะ ตัวองค์ก็ไม่ใหญ่หรอกค่ะ ร่มเย็นมากเลยนะคะ ลมโกรกร่มเย็นค่ะ มีโอกาสมานะคะ มาไหว้ จะพาไหว้ สวยมากค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ในเมืองนะคะ สี่สี่ห้าห้า สี่ห้าห้าสี่ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ